กล่าวสวัสดีครับมาชมช่องช่างภคพลออโต้เซอร์วิสนะฮะ วันนี้เรามานำเสนอวิธีการถอด ประกอบ พลาสติกฝาหลัง น้ำนะครับที่ติดกับฝาสูบนะมันรั่วนะฮะ จะเบื้องต้นก็ต้องมีส่วนประกอบควบไปด้วยนะฮะมาไปดูเลยครับ เบื้องต้นเราต้องถอดฝาวาล์วออกนะฮะถอดชุดสายไฟออกนะเบื้องต้น ก็แอร์ปั๊มนะฮะแอร์ปั๊มแล้วก็พลาสติกฝาหลังเนี่ยมันจะอยู่ ด้านหลังเครื่องยนต์นะฮะ อันนี้เราก็จะทำรั่วเรื่องของ solenoid camshaft ด้วยนะฮะ มาดู นี่คือพลาสติกฝาหลังนะครับ เห็นไหมฮะ มันเป็นตามดนะฮะน้ำมันไหลออกมาตรงนี้ O-ring ก็เก่ามากเลยเห็นไหมฮะมีรอยคราบน้ำ บริเวณนี้นะฮะ นี่เป็น solenoid นะฮะ solenoid camshaft ก็จะมีเปลี่ยน O-ring ด้วย เบื้องต้นนะฮะเราก็พยายามถอดโดยละเอียดนะฮะ วิธีขันก็ต้องมีนิวตันนะฮะนิวตันอย่าไปขัน แบบไม่มีสเปคไม่ได้นะฮะ BMW X1 นะฮะ X1 ประมาณนี้ครับฝากติดตามด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างภคพลออโต้เซอร์วิสนะครับ